พิพิธภัณฑ์ วัดพระรูป ขณะนี้ผมขึ้นมาชั้นสองนะครับ วัดพระรูปได้ทำพิพิธภัณฑ์นะฮะ เก่าเก็บวัตถุโบราณเก่าแก่พระพุทธคุณพระพุทธรูปต่างๆนะฮะ สร้างอย่างดีครับนี่ฮะ ท่านมาชมเลยฮะนี่ฮะ ใครที่มาสุพรรณนะฮะต้องมาให้ได้เลยนะครับ นี่ฮะ เออ เก่าแก่นะฮะ นะ หาดูไม่ได้เลยนะฮะ หายากมากนะครับ พระพุทธรูปปางห้ามสมุทรนะครับ นี่ครับพระพุทธรูปปางห้ามสมุทรนะฮะ โอ้ เนี่ยล้วนแล้วแต่เก่าแก่นะฮะ นี่ฮะพระพุทธรูปหินทรายคู่พระพุทธบาทไม้ นะครับนี่ฮะภายในพิพิธภัณฑ์ วัดพระรูปนะครับ โอ้ใครมีโอกาส ต้องมานะฮะนี่ก็ระฆังสำริดวัดพระรูปนะฮะ สร้างมาเก่าแก่นะฮะ อายุก็เป็นร้อยนะฮะ นี่ฮะ นี่ครับ นะวัดพระรูปนะฮะ นี่ให้ดูภายในนะฮะ นี่ครับ นะฮะ พระพุทธรูปที่อยู่ภายในนะเก่าแก่เลยนะฮะ นี่ฮะ นี่ฮะ อันนี้มีบอกไว้ด้วยนะฮะ โยมแห้วสร้างไว้ในวัดพระรูป นี่ฮะ นี่ฮะโยมแห้วนะฮะ โอ้โหดีมากเลยนะฮะภายใน ใคร มีโอกาสมาสุพรรณนี้ต้องมา นี่คือชั้นสองนะครับ ครับ พิพิธภัณฑ์วัดพระรูปครับ